สังคมไทยมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว อย่างน้อยก็หนึ่งสัปดาห์เต็มโดยผู้คนหลากหลายมากมาย ข้อที่เป็นข้อบกพร่องความเห็นที่เห็นต่าง ตลอดจนประเด็นทางกฎหมาย ความถูกต้องเหมาะสมของกฎหมายนี้เป็นที่ทราบกันอย่างกว้างขวางทั่วไปอยู่แล้ว ผมไม่ประสงค์จะลงไปในรายละเอียดของสิ่งที่ทุกท่านทราบอยู่ ผมอยากจะใช้เวลาสั้นๆที่มีอยู่นี้ลองลำดับว่า มันมีเหตุผลอย่างไร เป็นเชิงหลักการที่ควรจะต้องคัดค้าน ที่จะต้องไม่เห็นชอบ ที่จะต้อง ล้มล้างหรือล้มเลิกกฎหมายฉบับนี้เสีย ผมมีประเด็นหลักๆอยู่สักสี่ประการที่อยากจะเรียนต่อท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในวันนี้ สองประเด็นแรกอาจจะเป็นประเด็นที่พูดกันอย่างกว้างขวางในสังคมไทยในปัจจุบัน แต่สองประเด็นหลังอาจจะเป็นประเด็นของนักกฎหมาย หรือผู้มีวิชาชีพในทางกฎหมายโดยเฉพาะที่พึงจะต้องพิจารณา ในประเด็นที่หนึ่งในสี่ประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลหลักที่จะต้องคัดค้านกฎหมายนี้เป็นประเด็นที่ประชาคมในทางวิชาการ มหาวิทยาลัย กลุ่มองค์กรบุคคลทั้งหลายออกมา แสดงความคิดเห็นให้เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว ในเรื่องของการ นิรโทษกรรมต่อการทุจริตคอร์รัปชันซึ่ง นอกจากจะเป็นการขัดต่ออนุสัญญาของสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแล้ว ยังเป็นการเปลี่ยนมาตรฐานทางจริยธรรมของสังคมไทย ที่ทำให้ประกาศให้โลกรู้ว่าเรายอมรับ ว่ามีการคอร์รัปชันได้ และเมื่อถึงเวลา ที่จำเป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงก็จะได้รับการให้อภัยเสมือนหนึ่งกับว่าไม่เคยมีการกระทำเช่นนั้นมาก่อน นี่เป็นมาตรฐานทางจริยธรรมใหม่มากที่ไม่เคยเกิดมาก่อนในสังคมไทย